โอ้ทางเทิงก็
Ui thế khu này cái ừ.
สูบยาเผาอยู่นะ ตามพ่อกินบ่มื้อนี้น่ะซ้ำนั้นน่ะคือบ่ตามหลายๆ
อันพอกินในช่องคนนะ
สองคนบ่เขานั่งวัดบ่ได้กินน้ำบ่
Chú ơi, cứ cứ.
คนอยู่เฮือนมัน
เออ สองคนนั่งเนาะตับนั่นน่ะเนาะเออเออเออ
โอ้เท่าลุcái ờ
Ờ.
เท่าแล้วบ่
ừ.
Năm hả?
ก็บ่เท่าปานใดแล้วแปดสิบก็ยังซ้ำนี้เนาะเฮ็ดเวกได้เนาะได้บ่เฮ็ดเวกนะตัก น้ำได้บ่
Ờ, dạng thường cho họ.
อันตะบ่ได้นึงเอ้ยอ่ะ
หึ ตักได้บ่น้ำ
เทียน บ่ได้นึงเทียน
เออบ่ได้ นึงบ่
Năm làm ở đây nữa.
ตา
เออบ่เห็นหงปานใดเนาะทุกคนเบิ่งเด้อ
Dạ.
ตา
แม่เฒ่านะทุกคนได้ตาบ่อยากแจ้งปานใด
ตาบ่แจง
Cái kênh mặt nè,
เออ
ta này ta chạy.
ตาบ่บ่เห็นหงนะ
Ừ.
อืม
Bộ hình
บ่เห็นหงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะบ่อยากเห็นหงปานใดอย่าไปกลางค่ำกลางคืนเด้อยันลมเด้อเออเมื่อละนอนบ่ไปกลางคืนนะเด้อบ่ไปหันไปนี่ยันลมได้ตามตามทางนะได้รถหลายเห็นยันบ่เห็นนะ
ละอัน มเจ็ดเด้ออันนะ
ฮะ
อันมเจ็ดนะ
จบมเจ็ดผู้
ยวนที่เลิกใบ
<laughs> ว่า เออ
อันเจ้าวิเจ้าเวียด
อืม
บ่แม่นเจ้าลาว
เออว่าภาษาเวทนี้ได้บ่
เออเออชาวเวียด
อ๋อ เออ
đấy mày
จะด้วยว่าเนี่ยไหนกินข้าวว่าเนี่ยไหนเวียดว่า
อันเกิมที่มาไปอัน
cái này đang thế Việt ăn cơm mà mày đang thế đâu
อืม อัน เกิมบ่
อันเล่าเมื่อยวนเราจะเดา
บ่แล้วค่อยบ่ฮู้จักกันแล้ว
ยวนดอ
คือจักอยู่ดอกจะโดยฮะแม่นบ่เวทบ่เนี่ยจะโดยฮะ
mà hồi chắc thằng Việt
ฮะ
mà Việt là mà hồi chắc
อืมบ่ฮู้ได้ค่อยน่ะได้เออเจ้าได้ฮอดภาษาเวียดพุ่นเนาะ
Việt là ăn cơm
เออ
cha đòi ăn cơm
เออกินน้ำได้สะ
cái nằm thì nguội đầu
งอยเด้อบ่
อันองค์เนื้อของงวยดู
อืม
nguội nguội đó hay
<laughs>
งวยดาวจุบเราอ่ะในตอนอันอายุ
ờ đầu hay
เออ
ต้อยยวนไม่ นั่นห่า
Việt thì uống nước.
องค์นึกบ่เออเราเป็นเนาะเจ้าเนาะ
Ừ.
โอ้เราเก่งได้ภาษาเวียด
เป็นเอิ้นหอก
เข้าโรงเรียนอยู่พุ่นบ่
อันนั้นอันเวียน
Ô,
อ่าเจ้าทำอิฐนะคนในบ้านนี่บ่ซะ
ขนาดเอาเครื่องยวนอันเทืองมาเจม
เออ
อันจาประเดือเรื่อง
อัน
เออเออ
ขนาดเอาเครื่องยวนน่ะบนพระเรื่องนะเจม
จาประเดือน
เออคือมามาอยู่พี่สะลาวนะ
เพียนเอาผัวอยู่นี่จะมา
ลาวคนบ้านใดซะ
พ้นอันบ้านเวียด
บ้านเวียดบ่เจ้านะบ้านหยัง
น้ำตาเวือก
Bàn
โอ
เออ
้
dương
เหาะโครง
อืม
ตาอิทิอัน
อีกใช้มันหยังอีทีอะ
นะบนปลามาเอตาเอที
ตาอิทิเท่ยงไม่เทโนชตาอิทิเท่น่ะเนเลย
<laughs> อืม
ดังยวนเลย
ก็เพชรนี่นะ
อืม
เพชรตะเพชร
เป็นแพทย์บ่
เออตาเพชรตะกี้ก็ไปตาอิทิเท่น่ะนกไอ้เนี่ย
โอ้
เพชรเนี่ยไหนอ่ะ
เออเราก็เป็นแพทย์เนาะ
อื ม
โอ้
เนี่ยเวียยแตงเวียแตงให้ชูดกันนะไก่อะ
เนี่ยอย่าเจ้ากี้อ่ะ
โอ้
บ้านบ้านใดละบ้านเรานี่นะอยู่พุ่นน่ะบ้านเวทนะบ้านนี่หยัง
บ้านเวียดอันอยู่
บ้านหยังบ้านอซอกได้บ่
บ้านชปู
บ้านชปูเออไก่ได้เนาะไก่อซอกไปบ่
เออ
ไก่อซอกบ่
ไก่เอ้ยบ้านชบัว
อืม
ไก่อ่ะ ไก่บ้านชอก
เออ เออ
ไก่แก บัง
โอ้ไฟ
เอาชปูจะไหน
อะช็อกแต่นายฮะ
ชอกจะไหน
วัดอะช็อกตัวจะเวีย
อืม
วัดจะเป้าตัวอาชอบ
โอ้โอ้วัดจะ
จุจี
อืม
ปูไก่แม่น
แล้วเคี้ยวหมากนะตอนนี้
กายบ้านชปูฮอดบ้านชอกก็
ยังสงบอยู่นี่นะเราก็ยังบ่ทันได้เมื่อเถอะ หมดแล้วบ่ยานะหมดแล้ว
อืม
เออ หมดแล้วนะ
มา
เชื่อม
ตอนนี้เออเอาไว้ หมดแล้วนังนังอยู่ซื่อๆอ่ะนี่เนาะตามข้าวต่ออีกเอามาข้าวอ่ะ
โอ้ยบักเขา ตำคำ
<laughs> เอามาอีกเป่าหนึ่งตามต่ออีกบัดนี้
กายตำเขาคำนี่เอ็น หน่อยคนหาย
<laughs> หายบ่ตามข้าวค้ามา
หายเอ้ย
คำ
อ้าว
คำ
คลั่ง
คำทายคือตังรุตังไม้อัน ได้คิดว่าบนอันชวะตัว
น่าครับอ่า
อืม อืม
อันปรากฏอุชวะมาก็ดอนิกในในใน
เออกระป๋าไว้นี่ละ เด้อ
มาอ้อแล้วตังอันเลย
เออก็อ๋อเลยเนาะ เดี๋ยวแบบนี้ก็อ๋อเลยเดียว
อ๋อแต่ ไปโอเค
อืม พุ่นกับแม่เฒ่าคือกันนะทุกคนเลยในบ้านนี่มีเฒ่าหลายคนเนาะ แม่เฒ่านี่ได้จักปีแล้วสแม่เฒ่าตัวเทิงเนี่ย
น่าบ่ดังอัน
เออ
โมโห
จิกกะหม้อล่ะอ๋อ
คือตาราง
ตรางเลยโอ้ยบอกมาจ้ะ
ตามเย่ให้นายไปอนุทพีดอกตังเจ้า
เออ
อันจัด
Thế nè phải bờ tì tạ vuốt cái cho bớt nó tăng châu mà nó cái
ลูกอัน อันเบิร์นให้แล้วก็อันจัด
เออ อันนี้เห็นบ่
คันกูชอบละช่วยกูคือเฮามาตัวเลยไหน เนี่ยตั้งช่วย
ừ
อาจจะตะช่วยอันนะ
á cho nó là chuyện mà ơi
เอา เอ็ดอย่างนะ
ăn bơn chuyện mà
อืม
จอยปะจอยลุ
ừ
เชิญ
ừ
หาย
เออเออเออ
บาย เนี่ยตั้งช่วยกูก็เอาได้ชนะว่าบนกูตาย
ừ ừ
อืม
มันกูกะเตียเนี่ยกูต้องชี้ยัง มันก็ยิงช่วยกูเจ้าแล้ว
อืม
ừ
อืมอืม จื้อ จื้อหนังสือ
Khẩn ao tay yuan đi chú
บ่
โอ้
chứ
จื้อ จื้อจื้ออะเนาะจื้อหนังสือนะ
anh cháu chờ anh ờ
เออ เออ
จัดนั่นชื่ออันใด
บอกเลย
มากับลูกก็
อืม เออ
anh khiên đọ cho anh cháu
เออ เราก็เท่าแต่กัน
คือวันในวันที่
ừ.
เออวัดนั้นวัดนี้ยังเขียนเป็นอยู่เนาะยังเขียนได้อยู่เนาะ
Cứ ở cả bắc là cụ tạ việc hồi kỳ là môi là
อืมอืม
tăng đôi hợp tác trăm điểm
อืม
anh trâu cái đọ trăm điểm đang thế hợp tác cái ta đang thế
จักเลย บ่จักเลย <laughs>
Mà ba nữa là tăng thể dục.
Ta đang thế đây đang cho thế cài đó cả
อืม
Và thể dục mâm là
chăm đình.
อืม
tăng
Ờ tụi mình tụi mình ta tao
tạ ơi lương.
เออเป็นเอ้ยเลี้ยงบ่
Ờ
เออ
ơi lương là
อ่า
mua cái mò.
อ่า
Ơi lương ơi lương người chú đây cho mình bị đây quay cho cái lạp
อืม
mà cho mình má mà nạ hệ lưng.
เออหลายคนเนาะ
Ừ.
เออ
Người kênh là
lương người chắc lương thế nó
bay
อืม
đâu thế âu mình.
bay pôn người kênh hay pro ba nạ
เออ ฮะ
cô bay yuan là là pôn nạ
เออ
mà hay pro là ba nạ hay ta ơi lương
เออ เออ สี่คนเนาะเวียดเนาะ
khu vực ờ khu vực này là bơi
เวทสองคน
เวียดสอง คนเออ
bơi ở đây về lại đây đấu ở khu vực Chrome này
เลือถึง สองคน
Ừ
อ่า
mà không kia.
อื ม
ôi ban báo là trong lò kìa
อืม
ไปน่ะอันจะกาวกล้วยมัวยังเนี่ย
อืม
ปวงอันกล้วยมัวยังเนี่ย
Ừ.
ก็ก็ก็จะจา
ใส่มันอีกบ่ใส่มันบ่เอ็ดกินน่ะ
พวง
เออ
มันก็
เอา
หับกับดอย
มันมันต้นนี่บ่
เออ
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 มันจนนั่น
ใส่กับข้าว
ใช้เขา
เออ
อืม
đời khi bên ôn cha ông đầu ấy còn
ใช้กับเขาออนไลน์อ่ะ
อืม เออ
là
เจ้านี่ยันตั้งแต่สงครามพู้นเนาะ
ờ
เออแต่สงครามอะไร
อืมแต่สงครามย่นยิ่งนี้
เออแต่
เออ
เจ้าโอ
กี้อ่ะ
้
mà không.
mẹ
แต่สงครามพู้นเนาะ
Ừ.
liều cho cụ ta đang
เออ
mà yuan tới tay một nghìn chín trăm năm sáu
จัก เด้อ
năm sáu năm bảy
อ่า
năm tám
อืม
mà lạiไม่ไป
โอ้
năm chín
เออ
từ chiến tranh Mỹ
อืมดน เลยเลยเนาะ
là là thôi
เออ
ta lúc tu kruang
อืม
ờ
ย้าย
ย้ายเนาะ
nhà chiến tranh Mỹ á
เออ
dục Mỹ á
อันมาอยู่พี่น่ะได้จักปีประมาณเนาะมาอยู่บ้านตะลุเนี่ยนะ
ờ
อัน
cái chú từ khi chưa ăn
บ้านก๊อกก็อยู่บ่
มันรู้ไหน
มาอยู่ บ้านตะลุเลยเออ
ban từ ruộng này cặp là ban là tao chưa
เออ
cả cái cả cái
เออ
vài chú ở ban từ ruộng.
หักเอาผัวแล้วเนาะเอาผัวแล้วเสือนั้นอืมเอาผัวผัวตายก่อนเนาะผัวนี่ตายแล้วเนาะมีเนาะตายแล้วผัวเจ้าเนาะจักปีแล้วผัวตายนี่นะ
ตายจะให้หน่อยๆ
เออ
ไปทำนี่
เออเจ้ายังน้อยๆอยู่ผัวเราตายเนี่ย
จำจะไม่ช้ำคอยนี่จำจะไม่
เออเราก็ไปเอาผัวใหม่เนาะมาเอาผัวใหม่
มันเรื่องลูกกับพัวไปเลย
แต่มาไหนมาไหนไหน
ลู กลูกอันบ่
อืม
พอจ้อยนี่บ่
นี่
จานเนาะเอา
พอนั่นนะ
เออ
พัว
เออ
จอย
จานกับพัวไปได้เรื่องละ
อืม ยันผัวใหม่นะบ่ได้เลี้ยงลูกนำมาเนาะไผคือกันนั่นแหละ
ได้หักเพลงเนาะ
อืม
บาร์อะไรบาร์อะไรเมียงฮัมใจ
เออ
อืม
ชาวกับนากกลายนะ
ตายสองคนน่ะยังคนหนึ่งนี่
อืม เออลูกเราน่ะสามคนนะ
ให้ที่สองคน ผู้หญิง
อืม
นายได้คำมะอยู่บันติง
เออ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 
เอื้อยค่อยกี่
อ๋อ อืมเท่าละเนาะ
ห้อมอันเอาปนายก็มาให้อันประหอกเต
เออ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 ผู้นั้นบ่
คำนะ เออ
เออลูกผู้นั้นเนาะ ผิงไพ่ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้นะ กินแล้วบ่ข้าวนะ
กันเลย
กินกับหยัง
ไม่
ฮะ
ไม่
กินกับไม้
อืม
หน่อไม้
เออหน่อไม้อันบ่เออ <laughs> สิว่ากินกับไม้อยู่ยันไม้แบบนี้เชียวบ่ให้กินได้เนาะ
เออ
โมโหภูมิลาว
เออบ่อยากฮู้ปานใดบ่
บ่ไปชวันตลอดเด้
อุ้ย
โอ้ยคอยก็ พี่อายคอยอยู่หั่นอยู่โทษบันชวันหั่น
อืม
พอเดียวมันไปหั่น
ลาบนี่ไปอ่ะ
เอ้า
เออ
พอเขาจำเป็นกระหมายอ่ะ
เออ
อันอยู่กับคอยนี่
เออ
ไปเช้าก็เอาตังชวัน
แล้วไป
อืม
เว่าตูถิตัวแดนน่ะ
อืม
ถือบ่ถือ
<laughs> ตัวทึกตัวบ่ทึกนึงเนาะ
เป็น เออเป็นหนึ่งบ่เป็นหนึ่งบ่เว้าอ่ะ
อืม
เออเออตั้งอันแต่กลายอ่ะ
เออ
มังฮัม
ขมัก
ขมั่งเด้เออ
จากไปสดางขมังเท่เออชิ
เออ
อะเต
ไปอันดึงเป้าตังชิโนคือไตชิโนชูชวันมานั่งขี้วง
อืม
แล้วเป้า
แล้วตอนนั้นก็ยังสิหนุ่มๆอยู่ดอกจันซ้ำนี้แล้วเนาะเออ
เออ
อ๋ออันน้ำนึงโอ้ยชามนายชิมเรินเปล่าอัน
ซ้ำนี้เออ ยังหนุ่มเออ อืม
เออพอเป็นกระหมาย
ยังหนุ่ม
อืม
ทั่วนอน
เจ้า
เออ
เจ้าอะไร เนี่ยนายชมเตี้ยเปล่าชุและลูกกอนถูกกองติดละมามา
อืม
กอนตัวดึงฮัม
แม่นเอ้ย
เออเปล่าชุและอัน
อืม
เป้าเอาหลัดละไอ้ไหนแต่เลยหนึ่งชินวันโจไม่ยุแต่โจเอาเนี่ยลอย
อ่ะดังขึ้นยันยุ่งเด้
ๆ
ยันยุ่งมาเด้สะดังไฟขึ้นนี่แหละหับแนวหนังอยู่นี่สะดังไฟขึ้นเลย
เว้าให้อันตายกับบ่ตาย
อ้าว เดี๋ยวยังอยากตายนี่เห็นสัญญาณเห็นหันเห็นนี่นี่
อยู่จะยากอะ
อ่า ยากไผ ชิยากไผ ยังบ่ยากดอกซ้ำนี่นะบ่ได้นั่งนอนอยู่เราก็ไปได้อยู่ ไปได้อยู่
กันออนตายสิ
ฮะ <laughs>
ตายแต่ตายใช่เหรอไปตายบ่ตาย
เออ เออ เออ
ลูกก็
ตาย
ลูกก็นุ่มก็ตาย
อืม
เออแม่ก็เฒ่าก็บ่ตาย
เออเนาะพอจ้อยเนาะ
อ๋อ
cái anhไปเอาตายสิ
โยบ่ได้มีพยาธิเชบ่ตายดอกบ่ทาหมดอ่ะ
เออกันไปพญาสิเออ
หมดอายุเฮาพู้นแล้ว
อืม
เออ ข่าวเสิยังน้อยยังนุ่มอะเขาเป็นพยาธิเนาะ
ลูกไปไปตายแล้วตายตายอยู่เนี่ยนี่จูบองเอ้า
อืม อืม
ตอนจูก็จะจูช่างอ่ะบ่มือก็โหลก็กลิ้งจ้อน
อืม
โยมต้องดังมาออกเอง
เรายังไปได้อยู่บ่
อันดังแท้สมัยนี้โธเอ้ยดังไปละ
อืม มามาเข้าน่ะ
เออ
ไป
จู
ว่ากระซิมือคือเดียวได้นี่ได้ ไป
จูไปเลยไม่เลย
ปะจูกับคือ
เออไปเออมือพร้อมเดียวนี่เออ
เราไปจูกับน้อง
ปะปะหายยน
ไปไปเออ
ป้าป้า
ไป
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
อืม
ไปพร้อมเดียวเด้อ
ป้ากูจะซ้ำ
มือก่อนเด้อมือปลาเด้อเจ้าหนังอยู่ทางเฮือนพุ่นเออขอบใจหลายๆ
เออเออใจเข้าใจ
ไม่ต้องดูข้างเราดูรางนั้นไป
อืม